บริษัทม้ามืดที่แซง Google Amazon ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของโลก ด้านตัวควบคุม Smart Home จะเป็นบริษัทอะไร เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมทีนะครับ พอเราพูดถึง Smart Home เนี่ย เรามักจะนึกถึง Google Amazon Alexa Google Home อ่า จะสั่งให้ทำงานอะไรทำเปิดทีวี เปิดไฟเก็บข้อมูลต่างๆ แต่ณปัจจุบันครับ มีบริษัทม้ามืดที่ทำ Smart Home เหมือนกัน และแซงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของโลกในไตรมาสสามที่ผ่านมานี่เอง จากข้อมูลของเว็บ Strategy Analysis นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นบริษัทที่ผมแปลกใจมากๆนะ หลายๆคนนะครับ คงคิดแบบผมน่าจะเป็น Xiaomi หรือเปล่า ขายของขาย product ทั่วโลกเลย ตัวของ speaker Xiaomi เนี่ยก็เข้ามาขายในประเทศไทยแล้วนะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ บริษัทม้ามืดที่แซง Google Amazon ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของโลก นั่นก็คือไป่ตู้ครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นม้ามืดที่ผมเคยสนใจหุ้นตัวนี้ แต่ไป่ตู้เนี่ยครับมีปัญหาในเรื่องของการทำกำไร มีปัญหาในเรื่องของการ acquire ลูกค้าใหม่ๆ รวมไปถึงนะครับ คู่แข่งอย่าง Tencent Alibaba เนี่ยแข็งแกร่งมากๆ ทำให้ตัวไป่ตู้เนี่ยบอกว่าโอ้โหหลุดจาก Big Tech ไปแล้ว เมื่อก่อน Big Tech จากของจีนจะมีไป่ตู้ Tencent แล้วก็ Alibaba ครับที่เรียกกันว่าแบตนั่นเอง แต่ตอนนี้ครับไป่ตู้กลับมาใหม่แล้วบอกเลยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไป่ตู้เนี่ยราคาหุ้นแย่ไปหลายปีนะครับและเริ่มกลับขึ้นมาแต่ว่าพอโดน regulator หรือว่าโดนทางการจีนเนี่ยออกกฎหมายมาหุ้นร่วงเละเหมือนกันครับ แต่การที่ไป่ตู้นะครับ turn ราคาหุ้นบริษัทกลับมาได้อย่างรวดเร็ว และสูงกว่า high เดิมในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา นั่นก็เพราะไป่ตู้เริ่มทำหลาย ๆ ธุรกิจ แต่ธุรกิจส่วนใหญ่ของไป่ตู้ครับอยู่ในประเทศจีน เพราะฉะนั้นนะครับคนที่ไม่ได้ใช้ product คนที่ไม่อยู่ประเทศจีนเนี่ยอาจจะมีข้อมูลค่อนข้างจะน้อยมาก ๆ หรือถ้าคนที่ไม่ได้ตามหุ้นไป่ตู้จริงเนี่ยอาจจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงครับ และนี่คืออีกหนึ่งม้ามืดครับที่ตัวของไป่ตู้บอกเลยว่าจะเป็นอนาคตและจะเชื่อมต่อกับ Ecosystem ของบริษัททั้งหมด นั่นก็คือ Smart Home นั่นเอง จากรูปนะครับนี่คือข้อมูลสิ้นไตรมาสสองของปีนี้นะครับเพิ่งผ่านมานี่เอง อันดับหนึ่งของโลกนั่นคือ Amazon อันดับสอง Google อันดับสามไป่ตู้ แสดงว่าเห็นไหมไป่ตู้ก็ไม่ได้เป็นม้ามืดเสียทีเดียวนะ ในเรื่องของอุตสาหกรรม smart home เนี่ยเขาก็ยืนเป็นเบอร์ต้นๆของโลกเหมือนกันแซง Alibaba แซง Apple แซง Xiaomi รวมไปถึงบริษัทญี่ปุ่นหลายๆบริษัทที่พยายามที่ทำ smart home ด้วยครับ และข้อมูลนี้นะครับวัดมาจากยอดขาย Smart Speaker แล้วก็ Smart Display ครับนั่นก็คือตัวควบคุมตัวสั่งการ Smart Home นั่นเองครับ เรามาดู paper ของ Strategy Analytics ออกมานะครับเมื่อกลางเดือน เก้า ต้องบอกเลยว่าเป็น paper ที่น่าสนใจครับเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอุตสาหกรรมเลยนะที่โตในช่วงการระบาดเนี่ยอย่างเงียบๆ โดยที่ไม่ค่อยมีใครให้ความสนใจนั่นคือเรื่องเกี่ยวกับ smart home นั่นเองครับคนอยู่บ้านมากขึ้น คนทำงานที่บ้านมากขึ้น รวมไปถึงนะครับณปัจจุบันเนี่ยมีปัญหาเรื่อง supply chain ปัญหาเรื่องเซมิคอนดักเตอร์ขาดแคลนแต่ครับว่ายอดขายของตัวควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ภายในบ้านด้วยคำสั่งเสียง กลายเป็นว่าเติบโตขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Smart Speaker หรือ Smart Display นั่นเองครับ และเติบโตมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีที่แล้วด้วยนะครับ และเท่านั้นไม่พอครับ อันดับในการเติบโตเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจากข้อมูลที่ผมไฮไลท์ครับเขาบอกว่าณปัจจุบันไป่ตู้ครองตลาด Smart Display นะครับถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของตลาดโลก อันดับสองเนี่ยคือ Amazon ครองตลาด ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของตลาดโลก ระยะห่างถือว่าค่อนข้างพอสมควรทีเดียวครับ แน่นอนครับข้อมูลเนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้แล้วว่าแน่นอนละตลาดต้องอยู่ในจีนแน่นอน เพราะบริษัทอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Google ก็ถอนตัวมาแล้ว Amazon ก็น่าจะไม่สามารถเติบโตได้ในจีนครับ ภาษาหลักที่ตัวไป่ตู้ให้บริการนั่นคือภาษาจีนนั่นเองครับ จึงทำให้อุปกรณ์ของไป่ตู้เนี่ยหรือว่าตัว Smart Device เนี่ยไม่ออกมาสู่ตลาดโลกมากนัก แต่กลับเติบโตอย่างมากในประเทศจีน และเรามาดูกันครับ นี่คือหน้าตาของ Smart Device ครับ เห็นไหมมันรูปร่างก็เหมือนเหมือนกันหมดนะครับ มันเหมือนเสี่ยวมี่เหมือนเหมือน Amazon เหมือนเหมือน Google นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวของ Smart Speaker ด้านขวาเนี่ยจะเป็น Smart Display ครับ Smart Display ก็คือพูดง่ายจะมีหน้าจอเข้ามาเองด้วยนะครับ แต่อันนี้คือเสี่ยวตู้ เสี่ยวตู้นะครับ ไม่ใช่เสี่ยวมี่ เท่านั้นไม่พอครับ ตัวของไป่ตู้เองเนี่ยก็บอกแล้วว่าเฮ้ยการที่เขาจะครอบครองตลาดนี้ได้ หรือว่ามี potential จริงๆ หรือ value จริงๆ ของตลาด Smart Home เนี่ยมันอยู่ที่ระบบปฏิบัติการด้วย เพราะฉะนั้นนะครับตัวไป่ตู้เองนะครับก็พัฒนาระบบปฏิบัติการของตัวเองเช่นเดียวกัน ที่มีชื่อว่าตู้เอ๋อ โอ เอส และระบบปฏิบัติการตู้เอ๋อนะครับสามารถใช้ได้กับรถยนต์ มือถือ wearable ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกงนาฬิกาแว่นตาเอ่ยรวมไปถึงนะครับอุปกรณ์ต่างๆ ภายในบ้านแปลว่าโอ้โหอะไรที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอะไรที่มีสามารถฝังโปรแกรมลงไปได้เนี่ยตู้เอ๋อสามารถเข้าไปควบคุมได้ และนี่ครับมันคือการ flow ของข้อมูลมันคือโอกาสมหาศาลในการเข้าสู่ธุรกิจใหม่ๆของตู้เอ๋อรวมไปถึงนะครับไป่ตู้เนี่ยเปิดโอกาสให้พันธมิตร หรือว่าบริษัทอื่นๆเนี่ยเข้ามาทำธุรกิจด้วยครับ ตอนนี้ก็เห็นว่ามีไฮเออร์แล้วมีหลายบริษัทที่อยู่ในจีนและก็นอกจีนเนี่ยเริ่มเข้ามาใช้อยู่ในระบบปฏิบัติการตู้เอ๋อแล้วด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปกันต่อนะครับ แล้วก็ smart home เนี่ยมันสำคัญอย่างไรเหรอ ต้องบอกครับว่า smart home เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยังต้องพัฒนายังอีกไกลครับ เพราะ smart home ในฝันจริงๆของสาย tech เนี่ยหรือว่าจุดสุดท้ายที่ทุกคนเนี่ยคาดหวังกันก็คือ เราสามารถสั่งสามารถควบคุมภายในบ้านได้ ตัวบ้านมีเซ็นเซอร์ต่างๆ จับการเคลื่อนไหวกล้องเอยหรือแม้แต่ตรวจจับความร้อนเพื่อดูว่าเอ้ยคนป่วยล้มหรือเปล่า คนแก่อยู่ในบ้านล้มหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งนะครับ มีการคาดการณ์กันว่าเราต้องการอะไร แล้วก็บริการสิ่งเหล่านั้นเนี่ยก่อนที่เราจะสั่งเสียด้วยซ้ำรวมไปถึงเราสามารถเข้าสู่อินเทอร์เน็ตได้ตลอดเวลา ยกตัวอย่างเช่น ผมเดินไปตู้เย็นอ่าของหมดนะครับ ผมสามารถสั่งตู้เย็นบอกว่านมหมด สั่งนมให้หน่อยพรุ่งนี้เอามาส่ง ตอนนี้หลาย ๆ ประเทศเริ่มมีแล้วนะครับ แต่นี่คือตู้เย็นถูกไหมต่อไป Smart Mirror อุ้ยแต่งหน้าแต่งผมอาจจะมีโฆษณามาให้นะว่าเอ้ยจะไปงานเลี้ยงใช่ไหม เอาชุดนี้ไหม Smart Mirror ก็มีแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีใครรวมกลายเป็น Smart Home ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ง่ายเลยครับ แต่การที่เราพูดถึง Smart Home ก็ดูไม่มีอะไรในพิธี เราก็เอาอันนู้นมาใส่อันนี้มาใส่ให้อยู่บนระบบปฏิบัติการเดียวกัน อันนั้นก็ใช่ครับ มันง่ายครับสำหรับคนที่เราอยู่อาศัยคนเดียวถูกไหมครับ หรือว่าเราไม่มีแขกมาเลย ผมเคยไปดูคลิปคลิปหนึ่งครับ ที่ผู้บริหาร Google เนี่ยที่เป็นคนดูแลเรื่อง Smart Home เนี่ยออกมาเขาบอกว่าจริงๆแล้ว Smart Home เนี่ยดูเหมือนง่ายนะ แล้วพูดถึงคอนเซปต์เนี่ยมันไม่มีอะไรเลย แต่ลองคิดดูถ้าเราเป็นคนวางระบบเนี่ยมันยากมากเลยนะ ยกตัวอย่างเช่น สมมติบ้านผมเนี่ยเป็น smart home เหมือนแล้วถูกไหมเพื่อนมาเที่ยวที่บ้าน เวลาผมจะเข้าห้องน้ำผมก็อ่ะฝัดเลยอ่ะเปิดน้ำซิ กลายเป็นว่าพอเพื่อนผมมาปุ๊บ จะทำอย่างไรให้คอมพิวเตอร์ยอมรับเพื่อนผมให้เพื่อนผมสั่งงานได้หรือเพื่อนผมเข้าไปทำธุระในห้องน้ำโทรมาทีสั่งฝัดให้หน่อยอย่างนี้มันก็ไม่ใช่แล้วถูกไหมฮะหรือเขาเข้ามาปุ๊บแล้วออกไปแล้ว แล้วถ้าเขาเข้ามาใหม่เหมือนกับไปเดินสวนรอบสวนหน้าบ้านเนี่ยครับแล้วเข้ามาใหม่สามารถเชื่อมต่อได้หรือเปล่าแล้วการเชื่อมต่อจะเชื่อมต่อได้ขนาดไหนจะสามารถสั่งเปลี่ยนช่องทีวีตรงโถงกลางได้หรือไม่เนี่ยมันมีอะไรเงื่อนไขเยอะแยะอีกมากมายครับรวมไปถึงถ้าเขากลับไปแล้วล่ะแล้วเขาอยู่ที่บ้านปุ๊บเพิ่นว่าบ้านเขามี smart home เพิ่นว่าถ้าเขาลืม log out ออกจากระบบบ้านผมสมมติเขาบอกว่า เปิดทีวีกลายเป็นว่าทีวีบ้านผมจะเปิดด้วยหรือเปล่าถ้าผมอนุญาตแล้วนะครับมันเป็นอะไรที่ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะแยะมากมายเลยครับที่จะต้องทำ เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของ smart home เนี่ยมันเป็นอะไรที่ ยังต้องดูกันต่อไปพัฒนากันต่อไปแต่อย่างที่บอกแหละครับว่ามันมีโอกาสมากมายหนึ่งเลยนะครับ ง่ายๆเลยก็คือเรื่องของ medical device หรือว่าการรักษาพยาบาลครับตอนนี้เริ่มมี wearable ต่างๆที่เก็บข้อมูลเราถูกไหมไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับอัตราการเต้นของหัวใจแต่ลองคิดดูครับถ้าเรามีเซ็นเซอร์แบบนี้อยู่ทั่วบ้านล่ะข้อมูลก็ยิ่งชัดกว่าบอกโอ้โห สมมติผมบอก จะต้องไปหาหมอแล้วกินยาลดความดันธรรมดาไม่กินหรอกจะไปหาหมอก่อนอาทิตย์นึงใช่ไหมกินยาตอนนั้นแหละหนึ่งอาทิตย์ค่าที่ได้ก็คลาดเคลื่อนถูกไหมครับเพราะนั้นข้อมูลคุณหมอก็วินิจฉัยไม่ได้ก็ดูอ่าก็ตามเนี่ยก็ก็ดูคนที่ก็ดีนะแสดงว่ากินยามาตลอดเลยซึ่งแน่นอนครับถ้าผมทำแบบนี้จะส่งผลต่อการรักษาสุขภาพผมเนี่ยในระยะยาวอย่างแน่นอนแต่ถ้าเรามีข้อมูลอย่างนี้ครับคุณหมอไม่ต้องถามเอาข้อมูลมาดูเห็นชัดเจนกินอะไรไปหรือเปล่าการนอนเป็นอย่างไรนอนหลับหรือเปล่าหรืออย่างเช่นบอกอ๋อคุณหมอบอกว่าให้ผมเนี่ยต้องนอนหลับวันละแปดชั่วโมงนะ แต่ผมบอกโหช่วงนี้งานเยอะนอนวันละหกจะบอกว่านอนวันละหกเดี๋ยวคุณหมอก็ว่าบอกแปดละกันผมก็โกหกได้ถูกไหมแต่ว่าถ้ามีข้อมูลเหล่านี้ก็โกหกไม่ได้รวมไปถึงนะครับณปัจจุบันเนี่ยบ้านอัจฉริยะที่ออกแบบสำหรับผู้สูงอายุอ่ะจะมีเซ็นเซอร์นะครับตรวจจับคลื่นความร้อนการเคลื่อนไหวด้วยถ้าสมมติว่า ผมเนี่ยอาจจะแบบมีญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับที่อยู่บ้านคนเดียวผมก็อยากรู้ว่าเอ้ยจะมีใครดูแลหรือเปล่าตัวคนส่วนใหญ่ก็ต้องทำงานถูกไหมครับแต่ถ้ามีเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อนเอ้ยไม่มีการเคลื่อนไหวนานแล้วหรือตำแหน่งของร่างกายความร้อนของร่างกายเนี่ยอยู่ที่พื้นมากกว่าห้านาทีเราก็ต้องดูแล้วอยู่ที่พื้นตรงไหนของบ้านถ้าอยู่ตรงที่นอนอ่ะเราเข้าใจได้หรือว่าอยู่ห้องนั่งเล่นที่ญาติผู้ใหญ่เราเนี่ยชอบไปนอนเล่นเราก็เข้าใจได้ถูกไหมแต่ถ้าอยู่ในห้องน้ำล่ะอยู่ในครัวล่ะและเราไม่ได้มามอนิเตอร์ตลอดนะครับว่า ญาติผู้ใหญ่ท่านนั้นอยู่ที่ไหน อาจจะตั้งโปรแกรมเลยไหมว่าเอ้ยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะโทรเข้ามาในมือถือเราเลยบอกว่าให้ไปดูจอซิว่า คนที่เรากำลังดูแลเนี่ยไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะหรือว่าเกิดเป็นอะไรไปให้เรารีบโทรหาท่านอย่างนี้ครับก็เป็นอะไรที่มี value มากๆถูกไหมครับรวมไปถึงครับบริษัทเทคก็เห็นชัดเจนแล้วว่าโอ้ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะเก็บข้อมูลได้มหาศาลรวมไปถึงครับโอกาสในการที่จะเลือกแพลตฟอร์มหรือเลือกสินค้าให้กับผู้ใช้งานด้วยยกตัวอย่างเช่นครับสมมตินะครับผมบอกว่าผมซื้อทีวีของ Samsung มาถูกไหมระบบปฏิบัติการเนี่ยก็แน่นอนครับก็ต้องมี Samsung อยู่แล้วด้วยซึ่งถ้าเขามีอำนาจในการต่อรองมากๆเขาอาจจะไม่ให้ผมเนี่ยใช้ระบบปฏิบัติการอื่นเลยก็ได้นะนั่นแปลว่าเขาก็มีโอกาสที่จะส่งข้อมูลส่งรายการส่งสินค้าส่งช้อปปิ้งอะไรก็แล้วแต่ที่ผู้ให้บริการนะครับ สามารถติดต่อกับคนใช้บริการได้เพียงอย่างเดียว และอย่างที่บอกครับ ถ้าเราอยู่บ้านนะปัจจุบันนะ สิ่งที่เราจะเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ง่ายที่สุดนั่นก็คือมือถือถูกไหมครับ แต่ถ้าทุกอย่างเป็น smart home หมด นั่นแปลว่าเฮ้ย ไม่ว่าจะเป็นกล้องเอ่ยไม่ว่าจะเป็นการที่เราพูดสั่งซื้อของในอินเทอร์เน็ตได้เอ่ยเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลา เราถูกเก็บข้อมูลตลอดเวลาครับ และอีกเรื่องที่สำคัญของ smart home นั่นก็คือ Cyber Security ถ้าเรามีกล้องอะแล้วกลับว่าถ้าเราโดนแฮ็กได้ล่ะ หรือแม้แต่กระทั่งใครสามารถ access เข้ามาในระบบได้ สั่งปิดเปิดไฟได้ปิดเปิดน้ำได้เนี่ยมันก็คงจะยุ่งยากมากเลยถูกไหมครับ เพราะว่าเราก็เห็นว่าระบบธนาคารหรือว่าบริษัท tech เนี่ยยังโดนแฮ็กกันอยู่เลย เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องรอเรื่อง Cyber Security ให้มันปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ถึงจะสามารถใช้งานได้ครับ และนี่นะครับก็คือโอกาสมากมายมหาศาลที่ตัวบริษัท tech เนี่ยพยายามที่จะเข้ามาเล่นในตลาด smart home และที่สำคัญครับก็คือยังไม่มีใครครอง เรามาดูกันต่อเลยครับ ตู้เอ๋อเนี่ย support อะไรบ้างครับ smart speaker แน่นอนครับของเขาเองถูกไหมใช้สั่งการทีวี ตู้เย็น ไฟฟ้ารวมไปถึงหุ่นยนต์ต่างๆที่มีในบ้านอย่างเช่นยนต์ทำความสะอาดก็ได้นะครับ และเท่านั้นไม่พอครับยังเปิดโอกาสให้หลาย ๆ อุตสาหกรรมเนี่ยเข้ามาจอยด้วยยกตัวอย่างเช่น Entertainment Video อย่างเช่น Netflix ที วี Show เอยหรือว่ารายการท้องถิ่นต่างๆครับ ข้อมูลต่างๆ นั่นหมายถึงการโฆษณาด้วยหรือเปล่า จะเป็นรายได้อีกช่องทางด้วยหรือเปล่า แต่ถ้าเลือกให้เหมาะสม และไม่บ่อยเกินไปเราก็รู้สึกว่าเอออาจจะไม่ได้รำคาญก็ได้ถูกไหมรวมไปถึงนะครับ ข้อมูลไลฟ์สไตล์ต่างๆ ผู้ช่วยเหลือต่างๆ ตารางนัด ยกตัวอย่างเช่นผมตื่นมา คุณทีครับ สิบโมงมีนัดประชุมนะครับ อ่า ผมรู้สึกโอ้สบายใจแล้ว มีคนเตือนรวมไปถึงนะครับ การควบคุม device ต่างๆ สิ่งเหล่านี้นะครับ เราก็เห็นได้เลยว่าในหลาย ๆ อุตสาหกรรมเนี่ย ตัวของไปตู้ไม่ได้ทำแต่ก็เปิดโอกาสให้บริษัทอื่นเข้ามาจอย แล้วก็แบ่งสัดส่วนรายได้กันก็สามารถทำได้ ดังนั้นนะครับ ไปตู้ก็มีโอกาสที่จะเข้าสู่อุตสาหกรรมอื่นๆ เพื่อหารายได้จากข้อมูลที่ระบบปฏิบัติการตู้เอ๋อ โอ เอส เนี่ยเก็บข้อมูลไว้ก็ได้ครับ และอย่างที่บอกครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะเอาธุรกิจอื่น ๆ ที่ไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟนของไปตู้มาเล่าให้ฟังครับ อุตสาหกรรมต่างๆ เหล่านี้แหละ ที่ทำให้เมื่อปีที่แล้วนะครับ ราคาหุ้นของไปตู้เนี่ยขึ้นมาเป็นเด้ง จะมีธุรกิจอะไรบ้าง เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ผมรบกวนให้ช่วยกด subscribe ผมหน่อยนะครับ ที่ YouTube คุยการเงินกับที แล้วก็ Facebook คุยการเงินกับที ขอบคุณมากเลยนะครับที่กรุณาฟังคลิปนี้จนจบ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ